อีกหนึ่งสาเหตุที่ทีมฟอร์มฟินบินสูงเหลือเกินก็คือเขาเป็นคนตาดีทั้งในและนอกสนาม ทั้งนักเตะและผู้หญิง นักวิเคราะห์ต่างชาติพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยฮะว่าทั้ง Bayern และ liverpool เนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด ชอบจีบแล้วก็ทิ้ง ห้าคู่นี้เกี่ยวอะไรกับผู้จัดการ liverpool คนใหม่ก็แชมป์ก็ต้องจัดไปพี่น้องวันนี้ไลฟ์จากแชมป์มิวดิโอที่รวมงานศิลปะและ sport memorabilia หรือว่าของที่ระทึกนะครับ วันนี้เป็น ห้า คู่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญครับ อันนี้ก็เป็นคู่ที่วาดนะครับโดยนักกีฬานางงามที่สวยที่สุดในโลกวิลวีโกอันนี้รองเท้าของเจชนานี่นักเตะที่ค่าตัวสูงที่สุดใน ญี่ปุ่น Japan ส่วนอันนี้ก็เป็นรองเท้าของโกประวัติศาสตร์นะครับที่ปกติบุรีรัมย์ซึ่งถือว่าเป็นทีมที่สุดยอดที่สุดของประเทศไทย แต่โกคนนี้เป็นคนที่ชนะบุรีรัมย์ได้มากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของไทยลีก และนี่เป็นรองเท้า World Cup สองพันสิบเก้า รวมไปถึงรองเท้าซึ่งทำมาจากสคริปต์ประวัติศาสตร์ของแชมป์จัดไปตอนที่ทำรายการทีวี สิ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือเห็นไหมฮะ มันหลายแนวหลายสไตล์ แล้วถ้าเกิดเป็นคนที่เก่งเขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดเราเอาจุดแข็งของแต่ละข้างมารวมกันก็จะเป็นสุดยอด การที่ใครสักคนไปเอาจุดแข็งจุดเด็ดของแต่ละคนมารวมกัน ซึ่งเขาบอกทั้งหมดนี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ต้มยำ เป็นสิ่งที่เขาบอกว่าผู้จัดการคนใหม่ของลิเวอร์พูลอาจจะเก่งกว่าคล็อปก็ได้ เพราะเขามีสิ่งนี้ เขามี การดูด เขาดูดเก่ง เขาดูดี เขาดูดเก่ง เขาแฟนสวย เขาคือใคร หลายคนบอกฝันเหลือเกิน อยากให้คนนี้เป็นผจกนกแดง แต่แฟนๆเสือใต้บอกเฮ้ยรอก่อน แฟนๆ Barca บอกเอ้ยรอด้วย เขาคือใคร แชมป์จัดไป Xabi อลอนโซ มิสเตอร์สามสิบสาม กังฟูเตะอก ย้อนกลับไปสมัยเป็นผู้เล่น Champions League Final สองพันห้า ปีศาจขาวมิลานแห่งอิตาเลียเจอกับนกแดง liverpool จบครึ่งแรกมิลานนำอยู่ถึง สามศูนย์ แต่ครึ่งหลัง นกแดงแรงซะไล่มา หนึ่งสาม สองสาม ก่อนชาบี้ซัดจุดโทษติดเซฟบัตรซ้ำ สามสาม ก่อนไปย้ำชัยชนะจุดโทษ สามสอง เป็นหนึ่งในรอบชิงที่ฟินที่สุด ชาบี้บอกว่าตลอดการเล่นบอลอาชีพนี่คือช็อตเด็ดสุด ห้า ปีต่อมา World Cup Final สองพันสิบ Holland บวก Spain บางคนก็อาจจะลืมผลนะฮะ แต่ช็อตที่ Xabi โดนโดดถีบอกวังปู้เหลียวเสียวซี่โครงหัก ที่น่าตกใจก็คือเดยองโดนแค่เหลืองรอดใบแดง แต่สุดท้ายสเปนชนะจากปตชอนสต ซึ่งคนญี่ปุ่นหลายคนก็มองว่าเจชนาธิปของไทยนี่เก่งกว่าอีกอะเก่งกว่ามุมไหนจบโชว์ขึ้นลิงก์ให้ ในฐานะนักเตะเนี่ย Xabi อลอนโซได้แชมป์มากมายทั้งลีกสเปนลีกเยอรมันแชมเปี้ยนส์ลีก twice กับทีมชาติจัดไปทั้งแชมป์ยูโร สอง สมัย แล้วก็บอลโลก สองพันสิบ แต่ที่ priceless ยิ่งกว่าก็คือการได้ร่วมงานกับครูโค้ชมากมาย ได้วิชาการปลุกใจจากราฟาเอลเบนิเตสที่ลิเวอร์พูล ความเขี้ยวจากโจเซ่มูรินโญ่ at มาดริดความชิลคาร์โลอันเชลอตติ ความละเอียดเป๊ปกวาร์ดิโอลา at Bayern ซึ่งปกติเป๊ปและมูรินโญ่สองคนที่แตกต่างทั้งวิธีคิดวิธีเล่น แต่มีหนึ่งอย่างที่ทั้งคู่คิดเหมือนกันก็คือ Xabi จะเป็นโค้ชที่ดี เพราะเขารู้ว่าเขาอยากเป็นโค้ชตั้งแต่ตอนยังเป็นผู้เล่น และพี่น้องช่องแชมป์จัดไปฮะ สิ่งแรกที่ Xabi จัดไปหลังจากเลิกเตะบอลอาชีพและก่อนมาเป็นโค้ชก็คือขี่มอไซค์เพราะตอนเป็นนักเตะเนี่ยสัญญาจะระบุห้ามทำทุกกิจกรรมที่เสี่ยงทำให้ขาเจ็บ This is Xabi เหตุผลต้องมาก่อนอารมณ์บวกความสะใจ Xabi จัดไป สไตล์ของเราคือสมัยใหม่ ดุเดือดทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอล เราไม่สนตาราง เราไม่เปรียบเทียบกับใคร เราแข่งแต่กับตัวเอง พี่น้องนี่คือช็อตเด็ดที่ Xabi แถลงวันแรกที่เข้ามารับตำแหน่งเป็นโค้ชของทีมเลเวอร์คูเซนเมื่อ สิบห้า เดือนที่แล้ว โดยพูดเป็นภาษาเยอรมัน ซึ่งเรื่องนี้อาจได้อิทธิพลมาจากอันเช่ อีกหนึ่งช็อตเด็ดก็คือหุ่นฮะ เราเห็นโค้ชหลายคนนี่หุ่นไม่ดี ซึ่งนักเตะก็อาจจะแอบคิดว่าดูแลตัวเองยังไม่ได้จะมาดูแลทีมจะมาสั่งสอนอะไร แล้วดู Xabi ฮะ มีช็อตเด็ดเหมือนกับซิเมโอเน่เหมือนกับซิดาน ซึ่งวงในเล่าว่า Xabi เนี่ยอยู่สนามซ้อมมากกว่านักเตะซะอีก อย่างบอลโลกที่เพิ่งจะผ่านไปเนี่ย พวกนักเตะที่ไม่ได้ไปบอลโลกก็หยุด แต่พวกที่ต้องมาฟื้นฟูร่างกายก็ต้องมาที่สนามซ้อม Xabi ช็อกทุกคนฮะ มาแล้วไม่ได้มาแบบใส่เสื้อเชิ้ตนะ มาในชุดซ้อมครับ แล้วก็ลงไปเล่นด้วย โชว์การส่งบอลคมๆให้นักเตะรู้ว่าโอ้โห โค้ชของเรานี่เจ๋งขนาดไหน พูดแล้วต้องทำ ขนาดวันหยุดยังยินดีมาสนามซ้อม ถ้านักเตะต้องการได้วิชาเพิ่มเติม นี่คือจุดสำคัญ นี่คือจุดที่ spark ช็อตเด็ด สามสิบสาม เลเวอร์ของ Xabi เล่นเกมรับมีวินัยเหมือนมูรินโญ่มีความใจเย็นเหมือนอันเชลอตติ ตัดจุดแข็งคู่แข่งโจมตีจุดอ่อนดังราฟาเบ วันนี้เลเวอร์เป็นจ่าฝูงลีกเยอรมันโดยนำ Bayern ถึง แปด แต้ม โดยเหลือการแข่งขันอีก สิบเอ็ด นัดเท่ากับขอชนะ แปด จาก สิบเอ็ด ที่เหลือก็แชมป์ เก้าสิบเก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งสาเหตุที่ทีมฟอร์มฟินบินสูงเหลือเกินก็คือเขาเป็นคนตาดีทั้งในและนอกสนาม ทั้งนักเตะและผู้หญิง ในขณะที่ทีมส่วนใหญ่พยายามจะลดอายุเฉลี่ยของนักเตะทุกปีชอบเหลือเกิน ดาวรุ่งไม่ถึง ยี่สิบ พวก peak ๆไม่เกิน สามสิบ แต่ Xabi มองต่าง เพราะเชื่อว่าประสบการณ์ก็สำคัญ หลายคนงงนะเมื่อเขาซื้อ สอง กองกลางอายุ สามสิบสอง เข้ามาอีกถึง สอง คน กรานิตชาก้า และโยนัสฮอฟแมน และในทีมตอนนี้มีคนอายุมากกว่า ยี่สิบแปด ถึง เก้า คน แล้วเขาทำถูกฮะ ทีมได้สร้างสถิติใหม่ไม่แพ้ใครติดต่อกันถึง สามสิบสาม นัดในลีกเยอรมันไม่เคยมีใครดันมันมาก่อน แล้วเรื่องผู้หญิงสวยเนี่ย Xabi นี่คือตำนานแห่ง liverpool เลยนะฮะ เคยมีโจ๊กวงในเล่าว่าเวลาเลเวอร์ซื้อนักเตะใหม่คืนแรกๆก็ต้องนอนที่โรงแรมเพราะยังหาบ้านยัง settle down ไม่ได้ หลายคนพักแล้วไม่อยากออกฮะ เพราะว่าพนักงานต้อนรับน่ารักมากพีเตอร์คราวช์หนึ่งในกองหน้าที่สูงที่สุดของทีมนกแดงถึงกับมาเล่านะฮะให้กับเพื่อนร่วมทีมฟังว่าโอ้ ผมตกหลุมรัก reception เธอสวยเหลือเกิน พอข่าวนี้เริ่มแพร่ออกไปเนี่ยนะฮะ ก็มีการเรียกทุกคนมาประชุมเพื่อให้คราวช์เปิดใจว่าชอบใครเผื่อเพื่อนร่วมทีมคนไหนจะสามารถช่วยได้ไหม แต่พอคราวช์เล่าเสร็จทั้งห้องขำกลิ้งก่อนบอกว่าเฮ้ย สาวคนนั้นคือคู่ชีวิตของ Xabi ไว้เฮ้ย ซึ่งตัว Xabi ก็ไม่ได้หึงอะไรนะฮะ เข้าใจแล้วก็บอกว่าขำดี <laughs> สถานีต่อไปจะไปไหน Bayern หรือ liverpool นักวิเคราะห์ต่างชาติพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยฮะว่าทั้ง Bayern และ liverpool เนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด Bayern ไม่มีเวลาฮะชอบจีบแล้วก็ทิ้งโค้ชที่ว่าเทพที่สุดจากรอบโลกเนี่ยในห้วง สิบ ปีที่ผ่านไปเนี่ยมีเป๊ปกวาร์ดิโอลาคนเดียวนะฮะที่สามารถคุมทีมได้ครบ สาม ซีซั่นยิ่ง เจ็ด ปีล่าสุดเปลี่ยนโค้ชไปถึง เจ็ด คน ดังนั้นถ้าเกิดคุณคุมทีมเลเวอร์ที่ชนะ Bayern ได้เนี่ย คุณจะไป Bayern ทำไม ที่นั่นคือดงงูพิษ นักเตะเอาแต่ใจ มีเกมการเมืองรุนแรง ส่วน liverpool เนี่ยพร้อมแล้วหรือสำหรับความกดดันที่ต้องประชันกับทั้งปืนสงกรานต์อาร์เซนอล สิงห์บลูเชลซี เรือฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปีศาจแดงแมนยูไนเต็ด นิวคาสเซิล ไก่ขาวท็อตแนมฮอตสเปอร์ สิงโตแอสตันวิลล่า และอย่าลืมว่า Xabi นี่เพิ่งอายุ สี่สิบสอง เท่านั้นนะฮะ แล้วก็นี่เป็นซีซั่นแรกที่เพิ่งคุมทีมประสบความสำเร็จสุดๆ ทุกคนวงในก็ลงความเห็นว่า Move ที่เหมาะสมก็คือควรอยู่กับเลเวอร์คูเซนต่อ ถ้าปีนี้เก่งพอพาทีมเป็นแชมป์เนี่ยปีหน้าเนี่ยเขาจะมีจิตวิทยาสามารถโน้มน้าวคนเก่งๆไม่ให้ย้ายออก รั้งพวกนี้ให้อยู่ บวกกับงบที่เพิ่มขึ้นจะดึงคนเก่งมาและสามารถจะสร้างทีมซัดกับพวกเทพๆในยุโรปในศึกชิงถ้วยหูใหญ่แชมเปี้ยนส์ลีกได้สูสีแค่ไหน ถ้าจัดไปโดนใจ ค่อยว่ากันใหม่ พี่น้องเห็นด้วยไหม
Chapai, Chapai, Chapai.
พี่ Xabi ครับ Gracias por tu camiseta firmada para nuestro Museo Champ Museum ศุกร์นี้หกโมงเย็นเจอกันใหม่ รักเธอประเทศไทย และทั้งหมดนี้ก็คือช็อตเด็ดของ Xabi อลอนโซ
สงสัยค่ะพี่แชมป์รองเท้าแต่ละยี่ห้อ
อืม
ในความส่วนตัวของพี่เนี่ยชอบยี่ห้อไหนมากที่สุดเอาที่เราชอบนะใส่แล้วสบายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ชอบที่สุดเนี่ยบางครั้งมันพูดยากนะ เพราะว่าด้วยสัญญาหลายๆอย่างเนี่ยผมอาจจะพูดมากไม่ได้ แต่เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันครับ ผมชอบการเล่นสีของ Nike ผมชอบความเรียบหรูนุ่มลึกของ Adidas ผมชอบความสบายความปราณีตของ Mizuno ผมชอบความเป็นสีสันของ Viu Vigo แล้วก็ผมชอบความคิดสร้างสรรค์จากคุณสวัสดี ฉะนั้นก็ต้องบอกฮะว่าทุกแบรนด์เนี่ยมีจุดแข็งของตัวเองแต่ถ้าจะพูดก็คือคู่ที่ชอบมากที่สุดก็คงจะเป็นคู่ที่สักวันหนึ่งแชมป์จัดไปจะทำเองครับ